สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชม ช่องหวยฟรีล็อตเตอรี่ไทยนะครับผม วันนี้เรามาดูสูตร คิดคำนวณหลักสิบนะครับเป็นสูตรหลักสิบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ย้ำเตือนกันนะครับสูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ เป็นเพียงหลักสถิติเท่านั้น แล้วก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับเป็นสูตรหลักสิบบน เข้ามาทั้งหมดเก้างวดติดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจาก งวดนี้นะครับที่ออกสอง สอง สามนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายเราค่อยมาดูนะครับว่าตำแหน่งที่เอามาบวกกันมาจากไหนนะครับ งวดแรกนะครับเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสองนะครับได้เลขสอง ได้เลขสองตัวนี้แล้วก็ บวกหนึ่งคงที่นะครับแล้วก็บวกสอง ได้เลขสองบวกหนึ่งนะครับเป็นสาม สามบวกสองคงที่เป็นห้า ได้สอง สาม ห้า ผลรางวัลที่ออกนะครับงวดนี้ออกสอง สอง สาม หลักสิบคือเลขสอง งวดต่อมานะครับ ศูนย์บวกหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดได้เลขหนึ่งนะครับบวกหนึ่งคงที่หรือว่าเพิ่มไปหนึ่งแต้มนะครับเป็นสอง สองเพิ่มสองเป็นสี่ ได้หนึ่ง สอง สี่นะครับผลรางวัลที่ออกนะครับงวดนี้ออกห้า สอง สอง หลักสิบ คือเลขสอง งวดต่อมานะครับ สี่บวกหนึ่งบวกเจ็ดนะครับสี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองได้เลขสอง สองเพิ่มหนึ่งแต้มนะครับเป็นสาม สามเพิ่มสองเป็นห้า ได้สอง สาม ห้านะครับผลรางวัลที่ออกนะครับคือ เก้า สอง สี่ หลักสิบนะครับคือเลขสอง งวดต่อมานะครับห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกห้าอีกนะครับเป็นสิบสามได้เลขสาม สามเพิ่มหนึ่งแต้มนะครับหรือว่าบวกหนึ่งคงที่ก็จะเป็นสี่ สี่บวกสองคงที่หรือว่าเพิ่มสองแต้มนะครับก็จะเป็นหก ได้สาม สี่ หกนะครับผลรางวัลที่ออกนะครับออกห้าหนึ่งนะครับงวดนี้ออกห้าหนึ่งหลักสิบนะครับหลักสิบ คือเลขสี่ งวดต่อมานะครับ ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกศูนย์นะครับก็เป็นหกได้เลขหก หกเพิ่มหนึ่งนะครับเป็นเจ็ด เจ็ดเพิ่มสองเป็นเก้า ได้หกเจ็ดเก้าผลรางวัลที่ออกนะครับคือเจ็ดเจ็ดสี่ หลักสิบ คือเลขเจ็ด งวดต่อมานะครับ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองนะครับได้เลขสอง สองเพิ่มหนึ่งนะครับเป็นสาม สามเพิ่มสองเป็นห้า ได้สองสามห้าผลรางวัลที่ออกนะครับคือสองสองเจ็ด หลักสิบ คือเลขสอง งวดต่อมานะครับห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ด เจ็ดเพิ่มหนึ่งเป็นแปด แปดเพิ่มสองเป็นสิบนะครับเอาตัวท้ายนะครับถ้าเลขสองหลัก เราก็จะได้เจ็ดแปดศูนย์ ผลรางวัลที่ออกนะครับคือสี่ศูนย์สาม หลักสิบนะครับหลักสิบคือเลขศูนย์ งวดต่อมานะครับ เจ็ดบวกห้านะครับเป็นสิบสอง สิบสองบวกศูนย์ ก็เป็นสิบสองได้เลขสอง สองเพิ่มหนึ่งนะครับเป็นสาม สามเพิ่มสองเป็นห้า ได้สองสามห้านะครับ ผลรางวัลที่ออกของงวดนี้นะครับคือ เก้าสามแปด หลักสิบนะครับหลักสิบคือเลขสาม งวดต่อมานะครับ แปดบวกเก้านะครับเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่นะครับเป็นยี่สิบสี่ ได้เลขสี่นะครับ สี่เพิ่มหนึ่งเป็นห้า ห้าเพิ่มสองเป็นเจ็ดนะครับ ได้สี่ห้าเจ็ด ผลรางวัลที่ออกคือสี่สี่หกนะครับของงวดที่ผ่านมานะครับสิบหก มีนาคมที่ผ่านมานะครับออกสี่สี่หก หลักสิบคือเลขสี่ ทีนี้เรามาดูของงวดวันที่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมานะครับเพื่อจะหาผล ของงวดวันที่ หนึ่งเมษายนนะครับ ห้าบวกสองนะครับเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด อ้าวเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดนะครับเป็นแปดนะครับโทษที เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดนะครับ แปดตัวนี้ให้บวกหนึ่งคงที่นะครับ ก็จะเป็นเก้า เก้าตัวนี้บวกสองคงที่นะครับก็จะเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง ได้แปดเก้าหนึ่งนะครับ ตัวไหนจะมานะครับ หนึ่งเมษายนนะครับรอผล จะเดินต่อหรือไม่นะครับสถิติที่ผ่านมานะครับทั้งหมด เข้ามาเก้างวดติดนะครับสูตรนี้ ตำแหน่งที่เราเอามาใช้บวกกันนะครับ ก็จะมีหลักแสนนะครับหลักแสนบวกหลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วก็บวกหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สอง สามตำแหน่งนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่แล้วก็บวกหนึ่งบวกสองคงที่นะครับ จะเดินต่อหรือไม่ท่านผู้ชมก็ต้องใช้สติและวิจารณญาณ ด้วยตัวท่านเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมีสูตรหลักสิบมาลงให้อีกนะครับอีกสองสูตรนะครับเดี๋ยว ค่อยติดตามในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ ช่องหวยฟรีลอตเตอรี่ไทยนะครับเราจะมีสูตรมาลงให้อยู่เรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับขอให้ทุกท่านโชคดี ร่ำรวยสมหวังทุกท่านครับสวัสดีครับ